เดือดกลางไลฟ์สด พ่อกานต์ชัยย้ำชัดถึงน้องอุ๋งอิ๋ง สายป่วนอย่าหวังสร้างความแตกแยก
สวัสดีครับสวัสดีคนครับ หมดความเชื่อมั่นเลยบอกตรงๆ หมดอะไรครับ ก็แล้วแต่นะครับ ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ คุณแอมหมดความเชื่อมั่นเลยบอกตรงๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับ บาว บาว สมองน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ เราต้องการคนสมองเยอะนะครับ ออกไปเลยก็ยิ่งดีนะครับ <laughs> พวกสมองน้อย สมองไม่มีรอยหยัก บล็อกไป ใครไม่ชอบก็บล็อกไปนะครับ พูด พูดไปก็ไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร <laughs> ไม่ ยังไม่อยากด่านะ เจ็บคอ พวก พวกที่ความคิดลบๆ เราทำอะไรนิดๆหน่อยๆมันก็จะคอยลบอยู่แล้ว สายป่วน จับลงหลุมไป สถานการณ์วัดใจนะครับ มาทำบุญทำบุญ แล้วก็มาลัยลูกสาว ไม่ชอบก็ไม่ต้องดู ใช่ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ บล็อกไปเลยครับ ใครมาไม่ดี แต่ให้ด่าก่อนนะ ให้ด่าก่อน ขอด่าก่อน แต่ส่วนมากผมไม่ค่อยอ่าน ถ้าอ่านเจอถึงจะได้ด่า ขอด่าก่อน พบหมอนาห้าสวัสดีครับ สวัสดีพ่อฮักลำพูน สวัสดีพี่ พี่พรภัย ขอบคุณนโมด้วยนะครับผมเคียงข้างเสมอด้วยยายจ้า คิดดีทำดีตลอดนะครับ <laughs> กำลังใจเดินหน้าอย่างเดียวครับพ่อ เดินหน้าอย่างเดียวครับ ไม่ได้สนใจ <coughs> ไม่ได้สนใจนะครับ เดินหน้าอย่างเดียว ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เอฟ ซี ก็เห็นอยู่นะครับ พี่น้อง คนที่รักเราก็เห็นอยู่นะครับ ว่าเราทำอะไรนะครับ ก็ทำเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลง บอกได้เลยว่า อุ๋งอิ๋งก็คืออยู่บนหิ้งนะครับ อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งก็คืออยู่บนหิ้งนะครับ ให้กำลังใจทุกคนเด้อครับ สวัสดีบ่าว อีสาน นำเด้อครับ บอลกำลังใจ <chuckles> ขอบคุณสำหรับทุกคำสอน เออ ก็ไม่ต้องคิดมากบอลสู้ต่อไป <clears throat> มาซื้อบัตรทำบุญนี่ ก็ดูเอาครับ ไม่ต้องมาพูดเยอะ ไม่ต้องมาอะไรกันเยอะแยะมากมาย สำหรับผมแม่หน่อย อุ๋งอิ๋ง พ่อเอกนี่คือสนิทกันมาก อยู่บนหิ้ง สำหรับลูกสาวก็คืออยู่บนหิ้งนะครับ เอ๊ะ วันนี้มาแล้วยอดแรกนี่ หนึ่งร้อย คะแนนนี่ ก็บอกอยู่ตลอดว่า อุ๋งอิ๋งคือยืนหนึ่งตลอดนะครับ แม้ว่าใครจะมาป่วนทำให้แตกแยกกันอะไรก็ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ามัน เนาะ ก็ดูเอา แม่ มาปั่นข่อยมีแต่ข่อยสิด่าหัวคอแหล้ว ด่าหัวปอดเอาแหล้ว อืม <coughs> ไม่ ไม่ จะเล่าให้ฟัง เรื่องโพสต์วันนี้น่ะ ก็คือ อั่น ผมไปเจอเพ เพจเพจหนึ่งนะ มัน มันเขียนว่าตึกนู่น ผมก็เลย ก็เลยเอามาแคป ก็ ก็เอาลงโพสต์ ก็แค่นี้ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่เลยนะครับผม แต่คนก็โยงไปโน่นไปนี่ไปนี่ ความคิดเยอะมาก สมองเยอะมากนะครับ ลมใต้ปีกเด็กนครศรีนะครับผม อุ๋งอิ๋งสามร้อยคะแนน ทำบุญสามร้อยคะแนนนะครับ สาธุครับผม ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ ผมก็ดูอยู่ เออ เออ คอมเมนต์กัน แต่ก็ได้ แต่ก็ได้หลายเหรียญอยู่นะ <coughs> นานๆผม ผมจะแคปพวกนี้มาโพสต์นะครับ นานๆที ผมไม่ค่อยโพสต์แบบนี้นะครับ เด็กใต้ปีกสวัสดีครับ ปล่อยให้พวกมันบ้า อย่า อย่าไปหัวซ่ามันพี่น้อง ได้หลายเหรียญอยู่ครับ แม่น ได้เจ็ดแปดเหรียญพู้นเด้ สุดยอดอีหลี <laughs> ห่าแดกดากมันนี่ ใช่ ผมชอบมากเลยคำคมเนี่ย ผมโพสต์ทุกวันจะไม่เป็นบ้า พากันเป็นบ้าตายเหรอ ถ้าผมเอาคำคมมาในเพจมาลง มาลง มาลง จะไม่เป็นพากันเป็นบ้าตายเหรอ <chuckles> อืม ถ้าผมโพสต์ทุกวันเนี่ยสงสัยชักตายเลยแหละ <chuckles> คนบางคนก็รอแบบว่า รอแบบว่า รอแบบว่า รอเอาข่าวลบๆเข้าไปโพสต์จั่งซี้แหม <coughs> ตอนนี้เหลือแค่ แค่ไอนะครับ ไอแห้ง ไอแห้ง มันไม่กล้าเข้ามาช่องพ่อ พ่อด่าเอา มัน มันกล้าไปแต่ช่องอื่น จ้างก็ไม่ผิดนะครับ สำหรับผมกับลูกสาวเนี่ยไม่มีผิดกัน รู้ รู้ รู้ใจกันแล้ว รู้ทุกอย่างกันแล้วนะครับ บางทีอาจจะไม่ได้ค่อยคุยกัน แต่ว่า ต่างคนต่างทำงาน แต่ว่าความรู้สึกยังเหมือนเดิม อากาศแปรปรวนหนาวๆร้อนๆ แม่นครับผม มาทำบุญช่วยพ่อการเร็ว มาลัยลูกสาวปิดวงไปเรื่อยๆนะครับผม
เก้าใบค่ะอีกเก้าใบ
อีกเก้าใบสุดท้ายครับพี่น้อง
พ่อมึงให้พ่อไปกับหนูกันบ้างเก้าใบสุดท้ายค่ะเก้าใบสุดท้ายเมื่อเขาทำหาพรใช่อยู่
ผู้ใด
เอฟซีเป็นติ๊บร้อยหนึ่ง
พี่น้องอีกเก้าใบสุดท้ายครับ อีกเก้าใบสุดท้ายครับ
เก้าใบสุดท้ายค่ะเก้าใบสุดท้ายนะคะ
ท่องอีกก่อน โอม อุงอิงอุงอิงเพียง โอม อุงอิงอุงอิงเพียง โอม อุงอิงอุงอิงเพียง เดี๋ยวจะโพสต์มาลัยปิดวงอุ๋งอิง ห้าหมื่นแรก มาแล้วครับ ห้าหมื่นคะแนน เขาจะไม่อิจฉาเราเหรอพี่น้อง บ่อิจฉาดอกเนาะ แล้วแต่ เดี๋ยวจะโพสต์
พ่อมาใส่
โพสต์ก่อน